โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เดิน เอาเธอก่อนเลย
ไม่หนูช็อตไหม
ไม่เป็นไร
ช็อต
หายไหม ทำไมมันเบาอ่ะ
ลูกเอนะแอบเราแอบหลังหิน
ทำอะไร
แอบไว้ก็ไม่เห็น
โอ้ยลืมหยิบยากันตาย
พี่เสียงหนูเบาเหรอ
เบาเสียงปิ้งเบา
ใช่เหรอมัน
ใช่
พี่ปิ้งกับใครนะโดนเก็บตังค์
เก็บตังค์เรื่อง
อุ้มแล้วอุ้มมีหลักฐานมีคนส่งมา
พี่โจรโดนใบเหลือง
อุ้มลูกนะ
โจรโดนอะไรนะ
เมื่อกี้
โดนอะไรนะ
ผมน้ำตาลพี่หยินเหรอพี่
ใช่อันนั้นอุ้มลูกอุ้มลูกก็ไม่ได้เหรอ
อุ้มลูกไม่ได้
อ้าวสวยละ
อ้าว
อุ้มลูก
ครอบครัวไม่ได้หรอ
ไม่ได้
เขาบอกว่าอุ้มลูก
เดวก็โดนขนาดคุณนาอุ้ม
โอเค
ไม่ได้ไม่ได้ต้องโดนปรับเท่ากันหมด
โอเคโอเคพี่หยินไม่รู้คิดว่าลูกได้
ไม่ได้เพราะว่าบางคนมันก็อาจจะเนียนไงบอกว่าเป็นลูก
รับแซบ
ช่วยหน่อย
แต่พี่ปิ้งโดนกับพี่หยินนะ
เท่าไหร่นะ
มีหลักฐานเรียบร้อย
เท่าไหร่นะ
113 ดาว
คนละ200,000
โอ้ไอเฮียเอ้ย
มีโครงการคนละครึ่งไหมคะ
ต้องจ่ายนะเพื่อน
พี่หนูหลวงได้ปะหนูเหงา
โอ้เงินแก๊งก็ไม่เก็บจ่ายเถอะ
เมื่อวานพี่รันก็โดน
กระเป๋าอะไรนะ
113 ดาว
เรียบร้อย
เดี๋ยวเพื่อนจะหาว่าลำเอียง
เพื่อไอรันโดนซ้ำ
ใคร
จ่ายแล้วนะคะชำระหนี้เรียบร้อยนะ
เราเล่นเลย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ให้รอ
ตรงโน้นหนึ่งคนน้องใครอ่ะ
ใครมันถ่าย
พี่น่าจะสองปะ
เออใครมันถ่ายรูป
ใครนะอย่าให้รู้นะ
เอออย่าให้รู้นะ
จะเอา คืน10 เท่าเลย
จำขึ้นใจได้
น่าจะไม่ได้นะเพราะว่าจ่าย10 ล้านแล้ว
อุ๊ย น้องเฟย์เหรอ
ในส่วนนี้นะคะไม่งั้นคนจ่าย10 ล้านเสีย
ไอเฟย์มันจ่ายแค่พี่มากอกถ้าคนอื่นอุ้มมันมันก็โดน
ไม่มีใครได้อุ้มกูหรอกมีมากอกคนเดียว
ลูกไงลูก
เขาหนักแน่นด้วยอ่ะสวยละ
ลูกก็เลยล่ะ
ลูกหายไปหมด
ทำร้ายกันลงน้องเฟย์ทำร้ายกันลง
แล้ว คือหนูอะเดินไปเตือนพี่แล้วแต่ว่าเขาไม่ยอมปล่อย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวหญิงค่อยไปถ่ายเพื่อนคนอื่นมาคืน
ก็คือตอนนี้ลูกก็แล้วถูกไหม
ทำกันเลยพี่
คนอื่นมา ใครที่อุ้มหนุ่มจะเก็บให้หมดเลยจะถ่ายทุกรูปเลยนะ
ตรงๆว่าหนูเห็นหมดเลยแต่หนูไม่ได้
เพราะว่า
หนูไม่ได้อะไร
รู้ไหมว่าอิชา
ไม่ที่หลังก็ถ่ายไว้แล้วก็ไปบอกว่าจ่ายแสนนึงเข้าตัวเอง
ถ่ายแล้วก็ส่งให้เกล
ถ้าไม่เข้าหนูไม่ถ่าย
ถ่ายส่งให้หนูเลย
ได้เลย
เดี๋ยวคนที่ไม่ถ่ายแล้วโดนปรับเองเดี๋ยวจะมานี่ไง
ห้ามเหงาวะอยากมีพ่อ อยากมีแม่
ฮะ แถวนี้มีใครอยากมีลูกไหมครับมีคนอยาก
อยากมีลูกค่ะพี่
เอาแม่เดี๋ยวไปประกาศหา
นี่ไงพี่รันอยากมีลูก
เอาพี่เป็นเอาพี่เป็นลูกไหม เอ้ยเมื่อกี้เฟย์บอกกับเฟย์แบบลูกหายไปหมดใช่ไหมเอาพี่เป็นลูกปะ
No
ไม่ละพี่เชื่อนะคะหนูก็ลืมไปทำไม่หมด
ถ้าหนูจะมีลูกรอบนี้ต้องขอเป็นแบบลูกเลี้ยงแม่
อยากได้ลูกแบบตัวแม่ตัวแม่หน่อย
เพื่อตัวแม่อยู่นะ
มะเขือเทศเนี่ย
พี่ชื่ออะไรนะ
พี่มะเขือเทศเนี่ยตัวแม่
โอ้อันนั้นภาระจัดเลย
ยากันตัน
พี่ใส่แว่นชื่ออะไร
มีใครมียากันตันสักขวดไหม
ประมาณเดี๋ยวพี่เทให้
หนู1019ครับ
เอานี่บาลามะเขือหรือจินโซอ่ะเลือกเอาสักคน
พี่แบมบี้ด้วยแบมบี้แบมบี้
ของหมดตู้แน่กูบอกแค่นี้เลย
พี่แว่นแดงชื่ออะไรพี่ที่เปียสองข้าง
ขอบคุณค่ะ
พี่ชื่อชีเอลค่ะ
เก่งที่สุดเลยค่ะ
พี่เอลมึงเห็นแม่หรอปะหาแม่เวอร์
อะไรนะ
พี่เอลหาแม่เวอร์
ใจในตัวแม่
บักตุ้ยเขาโคตรโหดนะ
พ่อแบบอยากเรียกป๊าป๊ามาหมา
มีแม่เด็กกว่าได้ไหม
เก่งเหมือนเขาเลยหมากตุ้ย
ใจเย็นไม่ต้องเข้าไป
ได้ไหม
เย้สไลด์อีโบบักตุ้ยโคตรเก่งเลยค่ะเธอปึ้ง
มันจะโยงกันยังไงวะความสัมพันธ์นี้
เล่นด้วยกันนะไม่เล่นแยกนะ
เราไหวนะมันเราเยอะกว่านะ
มีใครเล่น
แล้วลูกหนูอยู่ไหน
พี่
ไหวกันหมดแต่ละตรงเนี้ย
แต่จริงๆก็อยากใครมีปืนใครมีปืนถือปืนให้ได้นะยิงปืนเขานะ
แต่จะช่วยยิงก่อนนะถึงแม้ว่ายิงไม่โดนก็ตาม
ยิงโดนน้องเฟย์โหดอยู่แล้ว ช่วยยิงปืนก่อนนะใครที่มีปืนอ่ะถ้าไม่เห็นใครที่มีปืนถือปืนนะ
อุ้ยอย่าเด้าไปเอาเพื่อนเราเด้าไปแล้ว ไปเอาออกมา
ไม่เขาจบแล้วนี่เขาน่าจะจบแล้วป่ะ
นั่นเข้าเลย
แล้วเขาจบแล้ว อันหนูชุบรันปืนเขาอยู่หลังท่อยาว ท่อเล็ก
เดี๋ยวล้วงให้
ปืนเขาล้มปืนเขาล้มหลังท่อยาว
ล้มหลังท่อมาซ้ำให้หน่อยได้ไหม
เพื่อนตายเห็นปะ
เขากินยาแล้ว
เพื่อนตายสองคน คนนี้ ไปช่วยเพื่อนอีกคนหน่อย อยู่กลางวงไง
มีปืนให้ปืนหน่อยมีปืนให้ปืนมีปืนถือปืนเลย
พี่
พี่ลิศแล้วพี่ลิศแล้วกันนะ โดนนะพี่ลิศเกิดนะพี่ลิศ
บางตุ้ย
ล้มอ่ะ
ใจเย็นเดี๋ยวทีมให้ใจเย็น
เล่นปืนอะไรเด็ก
งอนแล้วเกิดอารวาสแล้วมา
ตาย
สวยมากไม้เดียวสวย ถูก
มาบางตุ้ย
ตะไคร่น้
ปืนเขาอยู่ท่อยาวนะ
ชุบโบนะ
ไหนบางตุ้ยอยู่ไหน
ผัดให้เพื่อน
โดนยิงนะโดนยิงนะพี่โดนยิงนะ
เกินครับเกิน
ชุบซันต้าคอสแล้ว
พี่โดนยิง
นี่หนูชุบแล้วนะ
ชุบแล้วชุบแล้ว
เปลี่ยนมีดได้แล้วเปลี่ยนมีดได้แล้วนะ
ปืนเขาล้ม
ไม้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อขอโทษขอโทษนะพี่
ตามพี่เราซ้ำไม่เป็นไรต่อ
กระต้นน้ำไม่ได้ตั้งใจ
ต่อ
อุ้ยสวย
เกิดนะเกิดนะ
ไม้อะ
เขาจะรีปืน
ถือปืนกันหน่อยเพื่อน
ชุบพี่ปิ้งหน่อย
ปืนเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ ตรงกล่อง
กูตายนะโบ้มาชุบหน่อย
ตัดปืนหน่อยตัดปืนหน่อย
เดี๋ยวชุบพี่ลิศให้
กูโดนยิงอยู่ กูเล่นไม่ได้
ชุบแล้วนะพี่
ด้านหลังเนี่ย
ไปกันหน่อย
โดนยิง
เขา
โดนยิงเหรอ
เอาเล่นสักคนหนึ่งอะ
ชุบต่อแล้วเล่นเลย
บูคนหนึ่งไม้ออกไม้ปิดไม่ต้องเล่นไม้แล้วเขาชุบเยอะ
โบ้นอนตายตรงกลางอุ้ย เตรียมหมดแล้ว
เออรอแซงอยู่
ตายโอ้ยเอ้ยพี่โดน
เฮ้ยชุบเพื่อนดิกูมาแล้วกูมา
พี่ชุบแล้ว
ระวังระวังรันระวังออกวง
เอ้ยชุบเพื่อนเลยดิ
โดนซ้ำนะ
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ออกนะออกนะ
ชุบแล้วกูชุบแล้วมึงเห็นเพื่อนปะ
ไอ้ลงมาได้ป่ะสไลด์สไลด์อะถ้าทีมมันพี่ไม่ไหวหรอก
โอ้ยโอเคสวยเทศ
ชุบแล้วชุบพี่ชุบแล้วพี่ชุบแล้วไอ้หนูชุบแล้วพี่
อ้าว คือ ฮะ คือ ทำไง กูทำไง ช่วยหน่อย มางัดอะไรตอนนี้ตอนที่เธอเสียลูกไป ฮะ มางัดอะไรตอนนี้ตอนที่ฉันเสียลูกไป ตาย ใน AirDrop มาโผล่ งัดบ้าน ใช่เหรอแจ้งบั๊กเหรอ อ๋อรายงานไม่ได้ด้วย หนูต้องกดเคสไหมล่ะ แจ้งใหม่เหรอ แจ้งไม่ได้มันบอกคุณรายงานเร็วเกิน พี่นายก โอเคงัดบ้านแล้วนะ เพื่อนเดี๋ยวมากดตรงที่งัดบ้าน เดี๋ยวงัดเลยนะงั้นน่ะ
ฮัลโหล
ไงบีบว่าไง
ย่าหนูคุยกับลูกใช่ไหมแบบว่าวงปกติเลยแล้วก็หนูก็ลูกอะบอกว่าอะไรนะหนูก็มีแม่คนเดียวนี่แหละแล้วหนูก็เลยบอกว่าตอแหลเมื่อกี้มึงยังบอกอยู่ว่ามีแม่สองคนแล้ว KOD เขาใส่หน้ากากเดินเข้ามาถามหนูว่าเมื่อกี้คุณด่าใครหรือเปล่าแล้วลูกหนูก็บอกว่าไม่ได้ด่าก็คุยกันสองคนครับแล้วเขาบอกว่า ผู้หญิงอะครับเขาพูดอะไรหนูก็เลยแล้วก็เลยบอกว่าอ๋อที่ว่าตอนแหลมีลูกสองคนแล้ว
ตอนแรกหนูแจ้ง
แล้วเขาก็แบบว่า
แจ้งไป
เขาเลยบอกใช่ครับเมื่อกี้มันได้ยิน
หนูไม่ขึ้นบ้านมาแล้วว่าหนูไปเล่น AirDrop
แต่เขาบอกว่า
แล้วก็หนูมาเกิดที่นี่
แล้วทีนี้หนูก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วเขาก็มาเล่าแบบคุณร้อนอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูตอนแรกอะหนูเงียบไปแล้ว
เดี๋ยว หนูงัดให้หมดก่อน
แล้วเขาก็ถาม
มันเหลืออันไหน
อยู่นั่นว่าแล้วพูดอะไรอะอะไรวงตะโกนก็ไอระวังหน่อยปรับดีๆหน่อยอะไรประมาณเนี้ยแล้วหนูบอกหนูก็พูดปกติไหมปกติค่ะแล้วเขาบอกแล้วปรับหรือยังแล้วหนูก็เลยบอกว่าปรับแล้วอะไรเงี้ย
งั้นดีงานหนึ่งก่อน
ก็เลยถามว่าแล้วเรารู้จักกันหรือเปล่าทำไมหนูต้องไปด่าพี่อะไรเงี้ยแต่แล้วเขาบอกว่าก็ผมได้ยินนะครับ ดีอะพี่
แล้วบีอยู่ไหนตอนเนี้ย
อยู่แลนขาวเราอยู่กันสองคนตรงนี้
หาเปล่า
เอาอะไรอ่ะ
ไปหาบีหน่อย
มันโดนว่าใช้บั๊กทำไมในเมื่อเกลอ่ะจะขึ้นบ้านแล้ว แต่มันบั๊กไม่ให้เดลขึ้น แล้วเดลก็กลับมาอยู่ที่บ้านเดลก็ต้องงัดได้สิถูกไหม
สีฟ้ามาเร็ว
มันจะใช้บั๊ก
ใครเอาของมาเอานะ
ตัวสี่
เอ้ยไปด้วยดิ
ออกได้
ไปนะมิ
เดล
ออกไม่ได้นะ
ไปไหน
ชิปแล้วเดินไม่ได้ด้วย
ไอแปดอะพี่
แต่บ้านมันขึ้นแดงแล้ว
แม่อยู่ที่ไปกัน
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game.
ร้าน iPad อ่ะ iPad อยู่นั่น
ฮัลโหลเธอ
อ๋อเธออยู่ไหนอ่ะ
เขาอยู่มาอยู่บนบ้านเนี่ย ตอนที่เขาเล่น AirDrop อ่ะ
อ้าวมาอยู่ในบ้านเหรอ
ใช่เดี๋ยวนายกพากลับไป
ไปที่ไหนเดี๋ยวเขาจะได้รอ
เดี๋ยวเขานายพี่นายกหนูน่าจะ warp กลับ airdrop ได้นะ เอ้ยกลับไปตรงจุด
ลองวัดดูที่วัดได้ป่ะ
โอเคเขารอที่เดิมแล้ว
เอากดผิด อ่ะโอเคได้ละ